จังหวัดเชียงรายมีคำสั่งคณะกรรมการโรคติดต่อให้ปิดสถานบริการพื้นที่จังหวัดเชียงรายทุกแห่งชั่วคราวเป็นเวลา สิบสี่ วัน นับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึง สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รวมถึงสถานบริการที่มีลักษณะคล้ายสถานบริการสถานสุขภาพ อาทิ นวดเพื่อสุขภาพ สปา และกิจการเสริมความงาม โรงภาพยนตร์ มหรสพ ร้านเกม ร้านคาราโอเกะ สถานที่พนันชนไก่ ชกมวย สถานที่ซ้อมชนไก่ หรือกระทำการใดในสถานที่ดังกล่าว อันเป็นเหตุให้มีการชุมนุมของประชาชนเป็นจำนวนมาก การเคลื่อนย้ายคนข้ามจังหวัดของหน่วยงานที่มีคนจำนวนมาก กิจกรรมถนนคนเดินทุกแห่งในจังหวัดเชียงราย จนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลาย ผู้ใดฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามคำสั่ง ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน หนึ่ง ปี หรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ตามมาตรา ห้าสิบสอง แห่งพระราชบัญญัติโรคติดต่อ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด คำสั่ง ณ วันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยนายประจน ปัสสกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย ประธานคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงราย และจังหวัดเชียงรายยังมีคำสั่งให้ปิดด่านถาวรและผ่อนปลนทุกจุด ยกเว้นจุดผ่านแดนถาวรสะพานข้ามแม่น้ำสายแห่งที่หนึ่ง และสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สี่ เชียงของ รวมไปถึงท่าเรือเชียงแสน ยกเว้นจะมีการนำสินค้าจำเป็นเข้ามา โดยมีการขออนุญาตเป็นกรณีพิเศษ ซึ่งจะเริ่มปิดด่านนับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไป ลงนามโดย นายประจน ปัสสกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย และผู้อำนวยการศูนย์สั่งการชายแดนไทยลาวเมียนมาจังหวัดเชียงราย